ขาตั้งกล้องไปไหนหมดนี่ มื้ออื่นจั่งต้มจืดนะ
ขาตั้งกล้องไปบ้านปังแล้วเว้ย
ปิ้งปลาหลาดโลด
สบายดีพี่น้อง สบายดี ต้องมาซื้อหมูเด้งมา มัน
แหนมหมูเด้อ เอาออกไปให้เขากิน อะไร
ย่างปีกเป็ดนะคะ
เอาสิใส่แซ่นี่นะ
ยังเป็นยังมาบอกเขา เมนูหลายขนาดเลยมื้อนี้นะ
อีหยังอันนี้ เออ ในหมากอึ
ขอบคุณหลายๆ นะพี่เด้อ สำหรับปีกเป็ด แต่ว่าหนูเอาเกินมา 1 โล เป็น 3 เด้อ ย่านลูกสาวพี่กินบ่อิ่ม ปีกเป็ด 3 โล ลูกชิ้น 1 ถุงค่ะ
ขั่วจิหล่อกับปิ้งเอาปลาหลาดนี่ เมื่อยเพลียเด้
คั่วจิหล่อดง
เอาขาตั้งกล้องมาด้วย อีเอื้อย อีอ้าย
ย่างสิกิน
โตโน่มานอนพี้บ่ล่ะ เอาใส่ตู้เย็นไว้ มื้ออื่นจั่งอุ่น
มานอนพี้บ่เฮ้ย ฮะ
อะหยัง มัน
เป็นผัวอีเอื้อยอีกซะเนาะ
อีอ้าย ขาตั้งกล้องมาดู หากะมา อ้าย เอาขาตั้งกล้องมาดูนี่
สูสิไปงานมื้ออื่นน่ะ อีอ้าย สิไปมางานมื้ออื่นน่ะ
เอาใส่ตู้ให้แน่นี่
ฮะ
มื้ออื่นจั่งซั่วกบนะ
เต้าหู้คือเป็นหมูวะ
มาพี้
เต้าหู้อะไรวะเนี่ย
แต่ว่าเบิดอายุแล้วบ่จักเต้าหู้ก่อน ลืมเบิ่ง
มันคือมันเหลืองอะไรวะ
เต้าหู้ไข่เหรอ
ทำไมมันเหมือนใน
อย่าว่าเด้อ เละเลย
ทำไมมันเหม็นอย่างนี้ล่ะ
หืม
น้องแทน
เต้าหู้เน่ากับไข่กู
กินไม่ได้จ้า ถ่ายคลิปมาเลย
เธอเหรอ
เต้าหู้เน่าจ้า คันมันบ่เน่ามันก็สิอันงาม อันนี้เป็นเส้นเลยแหละ พอแห้งเลย
เบิ่งก่อน วันที่ 20 วันที่ 20 เดือน 10
ล่าก็ถึง
บ่ได้อยู่เรา บ่ได้อยู่
โอ้ย 2 มื้อ บ่เป็นหยังดอก
บ่เป็นหยัง แต่ว่ามันเสียนี่
ตัวนั้นอาจสิเสีย แต่ตัวนี้ยัง
นี่ตัวนี้คือกันเบิดนั่นแหละ เป็นเส้นพอแห้งค่ะ
ย้านแบบมันซื่อ
เอาซ่อมเบิ่ง
ๆ ยัง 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 เออ ตัวนั้นน่ะเป็นเส้นนี่ ตัวนี้บ่เป็นนี่
ตัวใดที่บ่เป็นเส้นนะมันบ่เสีย นี่ นี่ ตัวนี้ นี่ นี่
เบิ่งดู เออ คนขายเนาะ กูนายเด้ กูก็สิซื้อมึงเทื่อเดียวเท่านั้นแหละ
ผ้าเช็ดตัวอยู่นั่น ราวตากผ้านั่นแหละ ก็พันอยู่ เอ็กตาตัวนี้ไม่ใช่เหรอ ราวตากผ้านี่ ก็มันตกลงมาข้างก็พันกับราวตากผ้านั่นแหละ
ปานนั้น 100 พุ้นได๋นี่นะพี่น้อง เป็นเส้นน้อยหนึ่ง เอาไว้
มันนอนอยู่บ่เฮ้ย สภาพก็จะมานอนมันขนาดหัวหน้า
สุกเกี่ยวบ่แล้วสะบ่ ปาสิย่างยังต้มให้หมา มันบ่ได้ยากเลยเดี๋ยวนี้
เอากระตุกกระตุกกระล่างนี่นะเฮ้ย
บ่ สุกเกี่ยวจนแล้วบ่จังได้ขึ้นนะ
ลุง หมักอันนี้ให้หน่อย ที่หมักอร่อยอ่ะ
ไปหนาวมึงเอ้ย
เมนูแรกผ่านไปนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นปลาหลาด
นี่
ปลาหลาด
บ้างบ้างบ้าง
เดี๋ยวเอามา มาหมักอันนี้แทนค่อยแทนเอานะ
สุกินข้าวแลงมาแล้วอีอ้าย
กินมา
กินกับหยัง
ปลา
ได้วันเท่าใดเดนี่สู
200
220 อีกได้
220 ค่ะ
ไม่เสร็จมันทางกูเลยว่าสิจ่ายมึงเท่าไหร่
220 เปิดภาษาแมลงเหรอ
อะไร
ความสุขของกระเทย
ความสุขของกระเทยค่ะ นั่นแหละ และเอา
นี่นะพี่นก อันนี้กินไม่ได้ใช่ไหม ดูหน่อย
พัง
ปลาหูเห็นไหม อันนั้นน่าจะได้อยู่
ตัวนี้ขาวได้
เสียเห็นไหม
ขาว ที่พวกเป็นเส้นนี่ไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่
บรรลัยละ
ขายของอะไรอย่างงี้วะ
65,000
แป้งนัว ชูรส รสดี อ่ะ จบ
มันเป็นไข่แล้ว
แต่ถ้าเป็นที่ไทยนะเขาสามารถฟ้องกันได้นะนี่
ใช่
เรียบร้อยเลยร้านมึง อันนี้ถ้าเป็นที่ไทยนะเขาบ่ยอมดอก
มันไม่พอนะ
อะไร
กะละมังใหญ่ไม่ใช่หรอ
เออ ก็หมักไปก่อน หมักตรงนี้เอง
เครื่องมันไม่นั่นเหรอ
เออ ตลาด
นั่นเลือกกล้วยนะ ซื้อกล้วยมาแล้วเพื่ออยาก
กินมาให้เนาะ
เนาะ อาจารย์ขอละ
แข็งใช่ปะ มีดเอามาใส่เบิดนะ
บ่ได้บั้งบ่นี่ ปีกเป็ดนะ
บั้ง
หมูน่ะล้างแล้วใส่ตู้เย็นไว้เด้อน่ะเด้อ ไปทอดกินมื้อเกี่ยวข้าวเฮานะ
ถ้าวันไหนไม่ได้เกี่ยวข้าวก็ไม่ต้องกินใช่ไหม
ถูกต้อง ล้างแล้วลงตู้แช่พี้
ลุงยายุตายยังไงคะ ลุงยายุ
คนไหนวะ ผู้หญิงนะ เอาไปไหน
ไม่รู้ว่าเสีย
ผู้เฒ่าบ่
ผู้หญิง
สาว
เป็นหยังอะนะ
มันเดี๋ยวมา มัน
ป่วยบ่
ป่วย
มันไม่เลือกอายุหรอกทุกวันนี้นะ
น่าจะดาวกระต่าย
ไข่
รู้ชื่อ
ไข่มันนะคะ ระวังแต่เบ็ด
มีเบ็ดบ่ แบบตอนกินกะเบิ่งไง
สงสัยเขาใส่เบ็ดหั่นล่ะ ปีกเป็ด ขอบคุณหลายๆเด้อคุณพี่ ที่อุดหนุนร้านสีเขียว ที่อุดหนุนของของผม ช่วยอุดหนุนไปเรื่อยๆเด้อ พี่เพิ่นบอกว่าแน่นอนน้องบอย ระวังเมานะคะลูกสาว พี่ มันบ่เมาดอก ระดับมันนะ เมื่อคืนมันกินบ่ได้เถิงแก๊สเลยนะ เงินน่ะลง 65 แต่แบบค่าของยังคือเก่า โน่ถือเสื้อผ้ามานำอยู่บ่ หากสิมานอนพี้ ซ้อนมานำไผในนี่นะ
มานำเจ้าเอื้อย ก็ตกลงอีก
โอ้
ใส่เสื้อผ้าน้องเทนไง อาบน้ำ
เดี๋ยวมื้อแลงจั่งใส่เสื้อผ้าน้องเทน พี่เพิ่นโทรมาทางอันแต่เมืองนอก เพิ่นว่าให้ไปเอาอันตะไคร้มาทุบแล้วก็ต้มใส่ใบเตย เพิ่นว่ามันจั่งสิได้หลับเร็ว
แก้อะไร
นอนไม่ค่อยหลับไง
นอนไม่หลับ
จะได้หลับเร็วหลับสบาย
มันดีเนาะ ตัวใหญ่ดี หายากนะ ตัวใหญ่ขนาดนี้
ปิ้งอันปิ้งหนึ่งก่อน เออ ตอนนั้นแหละ อาหารแลงของเฮาพี่น้อง เฮาว่าปิ้งหนึ่งก่อนเป็นหยัง
กะสิวางใส่เหล็กตัวนั้นเด้ ล้างเด้มันสะอาด
กบเนาะ ใส่อันถ้วยเข้าตู้เย็นไว้โลด
เรื่องล้างให้หน่อยจ้ะ
<coughs> มันมีทั้งกระเพาะกะหยังนำเด้ ที่เฮาเป็นอยู่นะ มีโรคกระเพาะด้วย ขอบคุณทุกคำแนะนำ ขอบคุณหลายๆ หากกระเพาะกะไคแน่แล้วแหละ ดีขึ้นแล้ว บ่มีอาการใดๆแล้วแหละ สำหรับกระเพาะนะ แต่ว่ามันยังเมื่อย มันยังเมื่อยตรงที่ว่าไขมันนี่แหละ ออกกำลังกายเหรอ โอ้ย สิออกกำลังกายกะเมื่อยอีก ขอบคุณทุกคนนะฮะ